กราบสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ มาอยู่กับผม เอ ดับเบิลยู ในเกมอสุราอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมา สอนเกี่ยวกับการทำสีชุดนะครับ สีชุดเมื่อก่อนนี่ก็ส่งของพวกเคี่ยวอินโดเนีย กระจุกขนขาวแล้วก็ เนี่ยครับเล็บนกเพลิง ส่งแล้วมันจะได้ ส่งแล้วมันจะได้ คือ คือแบบต้องเปลี่ยนในนั้นเลยนะครับ แต่สมัยนี้คือออกมาเป็นใบ ออกมาเป็นใบสีชุดอย่างนี้แล้วนะครับ นี่ คือส่งไม่ใช่ส่งทีเดียวนะครับ คือต้องส่งทีละอันนะครับ นี่ quest ส่งเคี่ยวอินโดเนียก่อน แล้วก็ส่งส่งอีกสองอย่าง พร้อมกันตามไปนะครับ พอออกมาเป็นใบปั๊บก็ กดมาที่นี่เลย นี่แล้วก็ รูปสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ นี่ครับ แล้วเราก็เลือกที่จะเปลี่ยนได้เลยครับ แล้วกดเปลี่ยน สมัยก่อนนี่มันมีเพิ่มแล้วก็มีลดค่า status ด้วยนะครับ สมัยนี้คือเพิ่มอย่างเดียวครับ ดีมากครับ ส่วน ใครที่ไม่มีหรือขี้เกียจหาก็ซื้อตามตลาดได้ครับ เซิร์ฟสวรรค์ ราคา ตกอยู่ประมาณ สอง เอ็ม ถึง สองจุดห้า เอ็ม นะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย